ตรงนี้จะเป็น สนามสนามโดดร่ม บ้านท่าเดื่อนะครับ ตอนนี้ปลูกปลูกแล้วนะครับทานตะวัน นี่นี่นี่ด้านหลังป้ายนี่แปลงที่สองครับ อันนี้ทางเข้าวัดเวฬุวัน นี่แปลงที่หนึ่งอยู่ตรงนู้น นี่นักท่องเที่ยวมา เยอะครับนี่ จะมีฟู้ดทรัคนะครับฟู้ดทรัคอยู่สามสี่ร้าน แล้วก็มีนั่งกินกาแฟนั่ง ใต้ต้นไม้นะครับ นี่มีร้านค้า สองฝั่งเลยนะครับ มีห้องน้ำนะครับนี่ห้องน้ำชั่วคราว แปลงนี้ปลูกแล้วเนี่ย ทานตะวัน นี่ครับเริ่มเริ่มปลูกแล้วนะครับ อันนี้อะไรเนี่ยโอ้กาแฟสด กาแฟสดนี่ มีเก้าอี้น้อยๆมาให้นั่งด้วยนะ นี่กำลังเก็บหรือกำลังตั้ง กำลังตั้ง อะไรเนี่ยขายอะไรเนี่ยยำกับอะไรเนี่ยไอ้ระบายสี ตรงนี้จะเป็นว่าว อันนี้เป็นพวกรถเข็น โอ้ว่าวด้านนี้ ขึ้นดีนะครับลมแรงมาก นี่นี่อันนี้นี่ อันนี้แปลงที่หนึ่งครับตามรถร่ม แปลงที่หนึ่งแปลงที่หนึ่งจะโตกว่า แต่ต้นมันห่างหน่อยนะ ต้นมันห่างแล้วก็จะมีหญ้า แซมไปหน่อย มีป่าบนเขาวัดเวฬุวัน นักเที่ยวมาตลอดเลยครับ วนเงินกันไปหลายแปลงครับเที่ยวชมกันหลายแปลง ตรงนี้จะเป็นสนาม สนามไม่มอเตอร์คอร์สครับ มอเตอร์ไซค์ ตรงนี้ขายอะไรปิ้งย่างปลาหมึก
หมึกย่างครับผม
หมึกย่าง พ่อค้าอยู่ข้างบนเลยนะ ขนมจีน
กินน้ำยา
ขนมจีนน้ำยา
ค่ะ
ขนมจีนแม่เวลา <laughs> อันนี้สเต็ก